สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานเคนะงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์นะครับคันนี้ D-Max CJK1 นะปี 2009 นะครับ มาด้วยการ วิ่งไปดับ คันนี้ จอดก็ดับเป็นบางครั้งสังเกตว่าเครื่อง จะสั่นเดิน คล้ายๆไม่เต็มสูบนะฮะจากที่เราสังเกตนะครับ คันนี้เราใช้เครื่องสแกนเข้าตรวจสอบนะฮะขณะวิ่งไปดับไม่มีโค้ดขึ้นนะครับผม สอบถาม FC ไปทำอะไรมาบ้างนะ SV Valve เปลี่ยนมาแล้วนะ คันนี้นะกับอาการแบบนี้นะเหมือนเดิมนะขอเวลานะถ้ามีเวลาเราก็จะจัดการให้นะครับ สำหรับคันนี้นะ หนึ่งเอาอีกแล้วนะถอดถังน้ำมันออกมาล้างนะครับ สองนะ เปลี่ยน SV Valve ทดสอบก่อนนะครับ ยังไม่จบต่อเนื่องไปที่รางนะครับเรามีอะไรทดสอบ ถ้ายังไม่จบไปที่ปั๊มนะฮะเรามีอะไรทดสอบ ยังไม่จบไปที่หัวฉีดเรามีอะไรทดสอบนะครับ ก็ จะทดสอบจนรู้นะว่าคันนี้ สาเหตุที่มา วิ่งดับ เป็นบางครั้งนะครับ เป็นที่อะไรได้บ้างนะฮะเรามีอะไรทดลองทดสอบนะในรถยนต์รุ่นนี้นะครับผม คอยชมคอยตามนะว่าคันนี้จะจบตรงที่จุดไหนนะครับ
ที่เราทำการถอดปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง
ตอนนี้มีคนพากแล้วนะ
มาดูกันครับ
โอ้ยใหม่กิฟ
ดูกันครับว่าจะมีอะไรไหม ดูกันครับ
มีอะไรไหม
ท้ายก็มีครับน้ำมันเต็มเลย
คันนี้ ดูจากสภาพ เพิ่งยกมานะถังน้ำมันนี่ยกมาแล้วนะ แต่ก็ต้องเช็คใหม่แล้วครับอย่าไปไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะครับผม แกะออกมานะสภาพปั๊มติ๊กก็ดูสวยงามนะครับ กองไม่ตันนะคันนี้เพิ่งทำความสะอาดมานะเดี๋ยว จี้ตรงปั๊มติ๊กดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจี้ตรงดูก่อนจะได้รู้นะถ้าไม่เสียก็ประกอบกลับนะครับ ทีมงานจี้ตรงดู จี้ไปเลยจี้ทิ้งแช่5 นาทีเลย จี้ไว้มันดับลงไปเองไหม ก็ปั๊มติ๊กทำงานอยู่นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงไหมครับ ปั๊มติ๊กทำงานอยู่เดี๋ยวจี้ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ใส่กลับนะครับ คันนี้ต้องนับหนึ่งใหม่นะลูกค้า FC เราทำมาหมดแล้วนะเปลี่ยนมาหมดแล้ว ไม่จบนะครับ ต้องนับหนึ่งใหม่นะฮะ สรุปเบื้องต้นก่อนนะปั๊มติ๊กไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัดไปเลยปั๊มติ๊กไม่มีปัญหานะก็เดี๋ยวใส่กลับเข้าไปนะ ต่อไปนะ ในต่อไปเป็น SC Valve นะครับ SC Valve FC บอกเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เปลี่ยนมาแล้วก็เข้าใจนะแต่ว่ามาถึงผมแล้วนะ นับหนึ่งใหม่นะครับ ต้องเข้าใจนะกับการวิเคราะห์ปัญหารถยนต์นะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับผม นะ สำหรับกองโซล่านะที่ เราตรวจเช็คนะถอดออกมาดูก็ยังใหม่อยู่นะเพิ่งเปลี่ยนมาตัวนี้ไม่มีปัญหา ประกอบกับ เอาทีมงานเราดูสาเหตุต่อเนื่องนะครับ อันนี้นะ กองโซล่าตัวใหม่นะที่เราถอดออกมา จากคันนี้นะสังเกตนะตัวล็อก บิดเบี้ยวนะฮะ นี่นะไม่ตรงล็อกนะครับ ไม่ตรงล็อกใส่เข้าไปมันก็อาจจะมีบิดเบี้ยวนะ แต่ทั้งหลายทั้งมวลก็คงไม่เกี่ยวนะแต่ว่าใส่แบบนี้ไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวเราใส่ใหม่ดีกว่าสั่งอะไรใหม่มาใส่ดีกว่านะ ตัดปัญหาไปนะครับ ตัดปัญหาไปตรงจุดนี้เป็นหนึ่งจุดนะ มาดูตัว ใหม่นะเป็นอะไรแท้นะเนี่ย คลิปล็อกตัวนี้นะฮะ จะเป็นอย่างนี้นะ ส่วนตัวนี้มันเบี้ยวนะเปลี่ยนดีกว่า เอาเสียบให้เขาดู อยู่ยังไง เสียบให้เขาดูเสียบให้เขาดู ล็อกต้องเข้าอย่างนี้นะสะท้อนแสงมองไม่ก็เห็นด้วย <laughs> ต้องเข้าประมาณนี้นะ โอเค นะ ใส่ไปเลยเปลี่ยนไปเลยนะจบปัญหากว่านะครับตัดไปหนึ่งประเด็นนะครับในจุดนี้นะฮะ ไปต่อจะดีแม็กคันนี้นะเรายกถังน้ำมันขึ้นนะเปลี่ยนกองโซล่าให้เรียบร้อยแล้วทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ เดินนิ่งขึ้นนะฮะเดินนิ่งขึ้นไม่เขย่าสั่นเหมือนตอนแรกนะ ตอนแรก ไม่ได้เขย่านะแต่ว่าจะสั่น มันจะมีจังหวะหนึ่งสั่นแบบ ดึก ดึกดึกเป็นบางครั้งนะเหมือนเดินไม่เต็มไม่เรียบเครื่องเดินไม่เรียบประมาณนี้นะ มันจะมีจังหวะของมันอยู่แต่ที่นี้นะ คันนี้ผมรันไว้ประมาณ3 ชั่วโมงแล้วรันไว้อย่างนี้เลยนะแล้วก็ออกไปวิ่งทดสอบแล้วนะ รอบสูงๆไม่ดับนะคันนี้ วิ่งรอบสูงๆไม่ดับนะ แต่ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะ ที่ก่อนเครื่องยนต์จะดับลงนะ คันนี้ รถ รอบจะสูงขึ้นประมาณ1,000 กว่ารอบแล้วรถก็ดับลงเองนะ เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์งานกันต่อนะกับอาการนี้นะ ว่าจะเป็นที่อะไรได้บ้างนะ จะวิเคราะห์งานก่อนนะ กับอาการเครื่องเร่งเองแล้วดับลงนะ เราลืมบอกไปนะคือว่า ก่อนหน้าที่จะทำนะอาการก็คือบางครั้งเร่งขึ้นเองแล้วเครื่องดับเองนะยังไม่ใช่ตอนที่เราเปลี่ยน กองโซล่าไปนะอันนี้อาการดีขึ้นนะครับ ยังไม่ดับนะหลังจากที่เราถอด ถังน้ำมันกลับเข้าไปนะ ก็เดี๋ยวสตาร์ททิ้งไว้เลยนะ ว่าจะดับลงเองไหมนะคันนี้ สายไฟเช็คทุกจุดแล้วนะไม่มีนะ เช็คทุกจุดแล้วนะ ไม่มี ไม่เสียนะครับ สายไฟเราดูดีหมดแล้วนะทุกจุดไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับสายไฟนะ สวิตช์ท้ายรางดูแล้วนะครับ สวิตช์ท้ายรางก็ดูหมดแล้วนะครับ เอาไปต่อกับดีแม็กคันนี้นะผมสตาร์ททิ้งไว้มันก็ไม่ดับนะ สตาร์ททิ้งไว้ประมาณ3 ชั่วโมงนะครับก็ไม่ดับ ก็ตรงนี้นะเราปรึกษากับ FC นะครับ ถ้างานทำต่อเนื่องนะ ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับในส่วนตรงนี้ โทรถาม FC บอกว่า พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็การที่จะทำต่อหรือว่าวินิจฉัยต่อนะครับ มีค่าใช้จ่ายนะ ผมต้องคืนค่าเดิมโรงงานนะ คืนค่าไฟโรงงานเดิมเข้าไปก็มีค่าใช้จ่ายแล้วนะดูดไฟอัดไฟนะมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นค่อยมาหาว่าตัวไหนมันเสียนะแต่ถ้า FC พร้อมจ่ายเลยไม่ต้องคืนก็ได้ จับอะไรเปลี่ยนได้เลยนะผมบอกตรงๆนะจุดนี้อันนี้ที่พูดออกไปคือการ save save ทั้งเราและ save ทั้ง FC นะว่า จะมีผลเสียอะไรไหมนะ ก็ปรึกษาแล้วนะคือ FC ยังไม่พร้อมประมาณนี้นะ จบไปแล้วประมาณนี้นะสำหรับคันนี้นะเพราะว่า FC ก็ ยังกำลังยังไม่พอนะครับก็ประมาณนี้นะเราก็คิดแค่ ค่าเปลี่ยนกองโซล่าแล้วก็ล้างถังไปนะครับ ประมาณนี้นะคิดค่าแรงไปนะ ทำไปก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับก็จบงานนะอันนี้ไม่ได้ดับนะไม่ดับแล้วนะที่ทำไปเนี่ยไม่ดับแล้วนะ แต่ภายภาคหน้าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดนะแต่ตอนนี้อยู่ตรงนี้ไม่ดับแล้วนะ ส่งงานนะครับ ครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนะครับที่เราทำออกมานะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จัดจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.